If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น อาร์เตต้ายันแฮปปี้กับลูกทีม แม้อาร์เซนอลโดนโอลิมเปียกอสบุกอัดคาบ้าน มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์ยืนยัน ว่ารู้สึกภาคภูมิใจ และมีความสุขกับผลงานของเหล่าแข้งปืนโต แม้จะพลาดท่าโดนโอลิมเปียกอสบุกมาอัดคาบ้านหนึ่งต่อศูนย์ในศึกยูโรปาลีก ผมไม่เคยรู้สึกกังขาในคาแรคเตอร์และความมุ่งมั่นตั้งใจของนักเตะอาร์เซนอลชุดนี้เลยสักนิดเดียว พวกเขาแสดงให้เห็นตลอดว่า พร้อมต่อสู้เพื่อทีมขนาดไหน แม้เราจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ก็ตาม อาร์เตต้ากล่าวกับ บี ที Sport หลังผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายด้วยกฎประตูเยือน เด็กๆช่วยเหลือกันทุกจังหวะ ถ้าโดนแย่งบอลก็พร้อมวิ่งไล่กวดสุดแรงไปแย่งคืนทันที เข้าปะทะด้วยความเกรี้ยวกราด ไม่มีกลัว ไม่มีแหยง แม้จะเหนื่อยสะสมจากโปรแกรมเตะอัดแน่นตลอดทั้งซีซั่น แต่ก็เต็มที่ตลอดเช่นกัน เมื่อเห็นลูกทีมเล่นกันเกินร้อยแล้ว ต่อให้พลาดท่าแพ้ขึ้นมา ผมก็ไม่รู้สึกกังขาพวกเขาเลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว พวกเราอยู่ด้วยความเชื่อใจกันแบบนี้แหละ อย่างไรก็ตาม ถ้าว่ากันเฉพาะเรื่องคุณภาพเพียวๆ ผมยอมรับว่าต้องยกระดับให้ดีขึ้นกว่านี้อีกหลายเท่า เพราะเป้าหมายของเราทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูโรปาลีกยังอีกยาวไกล มีคู่แข่งโหดๆรอชนเราอยู่ต่อเนื่องทุกสัปดาห์ ย้ำอีกครั้งนะ ถึงวันนี้จะโดนโอลิมเปียกอสบุกมาชนะถึงบ้าน แต่ผมก็ยังภูมิใจและมีความสุขกับสิ่งที่ได้เห็นจากลูกทีมทุกคน พวกเขามุ่งมั่นต่อสู้ด้วยสปิริตอันสูงส่ง นี่แหละคือพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับสเต็ปถัดไป ผีชนรองบอลกรานาดา ปืนบูปรากก่อนรองยูโรปาลีก สโมสรแมนยูทางสะดวกเพื่อไปถึงแชมป์ยูโรปาลีก เมื่อจับฉลากรอบก่อนรองเจอสมันกรานาดาจากลาลิกาสเปน ด้านอาร์เซนอลเจอสลาเวียปรากจากเช็ก ถือว่าไม่หนักหนาสาหัสเกินไป พิธีประกบคู่เส้นทางสู่รอบชิงชนะเลิศที่ประเทศโปแลนด์ มีขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เงื่อนไขการจับฉลากตั้งแต่รอบนี้ไม่มีทีมวางอีกแล้ว สามารถเจอกันได้หมด ต่อให้มาจากรอบแบ่งกลุ่มเดียวกัน สโมสรจากชาติเดียวกัน งานนี้ได้กาเอลกิชี่ อดีตแบ็กซ้ายที่มีประสบการณ์ เล่นให้สโมสรอาร์เซนอล แมนซิตี้ หรือเซบีย่ามาจับติ้ว ปรากฏว่าคู่ที่น่าสนใจคือการพบกันของปีศาจแดงแชมป์ปี สองพันสิบเจ็ด ดวลกับกรานาดาทีมขนาดเล็กจากสเปน ที่สร้างประวัติศาสตร์มาถึงรอบนี้เป็นครั้งแรก ด้านปืนใหญ่อีกสโมสรตัวแทนจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งหวังได้แชมป์รายการนี้เป็นสะพานสู่แชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้า จะสู้สลาเวียปรากที่ผ่านมาเล่นรอบก่อนรองหนที่สี่ประวัติศาสตร์สโมสร ผลจับฉลากยูโรปาลีกรอบก่อนรองชนะเลิศ กรานาดาจากสเปนพบแมนยูจากอังกฤษ อาร์เซนอลจากอังกฤษพบสลาเวียปรากจากเช็ก อาแจกจากฮอลแลนด์พบโรม่าจากอิตาลี ดินาโมซาเกร็บจากโครเอเชียพบเบยาริอัลจากสเปนสำหรับรอบรองคู่แรกผู้ชนะกรานาดาและแมนยูพบผู้ชนะระหว่างอาแจกและโรม่าและรอบรองชนะเลิศคู่สองผู้ชนะระหว่างดินาโมซาเกร็บและเบยาริอัล พบผู้ชนะระหว่างอาร์เซนอลและสลาเวียปราก และรอบชิงชนะเลิศผู้ชนะรอบรองชนะเลิศคู่สองได้สิทธิ์เจ้าบ้าน พบผู้ชนะรอบรองคู่แรกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรกเตะเมษายนและนัดสอง สิบห้า เมษายนบอลยกแมนยูเต็งยูโรป้าและอาร์เซนอลตามจี้ไม่ห่างร้านภูเมืองผู้ดีชูแมนยูเต็งแชมป์ยูโรป้าลีกหลังเจองานไม่หนักมากในรอบแปดทีมสุดท้าย ขณะที่อาร์เซนอลตามไล่จี้มาเป็นเต็งสอง วิลเลียมฮิลบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษ ยกให้แมนยูเป็นเต็งหนึ่งคว้าแชมป์ยูโรป้าลีกซีซั่น สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากทราบผลจับฉลากประกบคู่รอบก่อนรองชนะเลิศและรอบรองชนะเลิศเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา ปีศาจแดงเป็นเต็งหนึ่งที่อัตราต่อรอง หกต่อสี่ แทงสี่จ่ายหกไม่รวมทุน ขณะที่อาร์เซนอลตามมาเป็นเต็งสองที่ราคา สิบเอ็ดต่อสี่ แทงสี่จ่ายสิบเอ็ดไม่รวมทุน ส่วนเบยาเรอัลเป็นเต็งสามราคา สิบเอ็ดต่อสอง แทงสองจ่ายสิบเอ็ดไม่รวมทุน อัตราต่อรองแชมป์ยูโรปาลีกของวิลเลียมฮิล แมนยู หกต่อสี่ แทงสี่จ่ายหกไม่รวมทุน อาร์เซนอล สิบเอ็ดต่อสี่ บียาเรอัล สิบเอ็ดต่อสอง อาแจก หกต่อหนึ่ง โรม่า เก้าต่อหนึ่ง กรานาดา ยี่สิบแปดต่อหนึ่ง สลาเวียปราก สามสิบสามต่อหนึ่ง ดินาโมซาเกร็บ สี่สิบต่อหนึ่ง ตำนานปืนเซ็ง สมิธโรชวดติดทีมชาติ มาร์ตินคีโอน ตำนานทีมอาร์เซนอล ยอมรับว่ารู้สึกไม่พอใจที่เอมิล สมิธโร เพลย์เมคเกอร์ของปืนใหญ่ ถูกเรียกติดทีมชาติชุดเล็ก ในขณะที่เจสซี่ลินการ์ดแข้งตัวยืมของปีศาจแดง ถูกเรียกกลับไปติดธงอีกครั้งโดยเกเรตเซาเกต อาร์เซนอลซอเฮล เอเย่นเผย ฮาคิมี่ยังแฮปปี้กับอินเตอร์ อเลคานโดกามาโน เอเย่นของอัสลาฟฮาคิมี่ ดาวเตะอินเตอร์ ประกาศชัด นักเตะในความดูแลของตนยังแฮปปี้กับทีมอยู่ และรู้สึกดีที่ได้ร่วมงานกับอันโตนิโอคอนเต้กุนซือของทีมด้วย อเลคันโดกามาโน เอเย่นของอัสลามฮาคิมี่ ฟูลแบ็กคนเก่งของอินเตอร์มิลาน ยอดสโมสรแห่งเวทีกัลโซเซเรียอาอิตาลี กล่าวว่านักเตะของตนมีความสุขดีกับที่เนรัสซูรี่ จนเป็นการสื่อว่าเขาจะไม่ย้ายไปไหนทางนั้น หลังจากก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าอาร์เซนอลคิดที่จะดึงเขาไปร่วมทัพ ฮาคิมี่ทำผลงานได้โดดเด่น ตั้งแต่ตอนไปเล่นให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยสัญญายืมตัวในช่วงสองซีซั่นก่อนหน้านี้แล้ว และพอย้ายจากเรอัลมาดริดมาอยู่กับอินเตอร์มิลานในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เขาก็ยังโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจ จนมีส่วนทำให้อินเตอร์นำเป็นจ่าฝูงของลีกในตอนนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าอาร์เซนอลสนใจที่จะเอาเขาไปร่วมทัพ เผื่อว่าจะต้องเสียเอ็กตอร์เบเยริน ฟูลแบ็กชาวสเปนิช นายหน้าของดาวเตะทีมชาติโมร็อกโก เผยกับเรดิโอคิดคิส สถานีวิทยุของประเทศอิตาลี ว่าฮาคิมี่กำลังมีความสุขดีที่อินเตอร์ และมีความสุขที่ได้ร่วมงานกับคอนเต้ ซึ่งเป็นโค้ชที่เก่งมากๆ สไตล์การทำทีมของคอนเต้ มันเข้ากับการเล่นของอัสลาฟ และผมคิดว่าประสบการณ์ที่ผ่านมากับเนรัสซูรี่ จะทำให้เขาเก่งขึ้นกว่านี้ได้อีกเยอะ